สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเกมเศรษฐีทุกคนนะครับอยู่กับผมนิวนะครับแล้วก็อยู่กับเกมเศรษฐีเนาะ ก็วันนี้จะมาทำทีมลีกเนาะ เป็น อี พี ที่สองแล้วเนาะ อ่ะหลังจาก อี พี แรกเพิ่งลงไปอ่ะเป็นยังไงอ่ะ เป็นโคนี่อ่ะแม่งชนะเพราะบินจริงๆครับบินรัวๆ อ่ะ วันนี้ก็ลองทำเป็นทำเอาลองเป็นเทพกับเทพนะครับเป็นมิวกับอาเทนาละกัน ไม่รู้จะไปได้สักกี่น้ำนะครับ อ่ะ ไอคนนี้ไม่ต้องใส่ครับว่าเป็นใครเป็นน้องผมเองนะครับอย่าไป อะไรกับมันมากนะครับจี้มันอาจจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แต่ตัวมันโหด นะครับอ่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สี่
<coughs> ว้าว โหดนะ อ๋อจี้มันนี่ครับจี้มัน <laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ก็พอเล่นได้ แพ้ก็จบอะครับ <laughs> อ่ะ จี้เขายังไงบ้างวะเนี่ย โอ้ จี้โหดว่ะ ชิบหายจี้โหดว่ะ เปิดเก้าก่อนเลยเปิดเก้า เปิดเก้าก่อนขี้เก้าขี้แล้วเก้า โอเค อ่ะ เดี๋ยววันนี้เทพเทพจะมาลองทีมดูนะว่ามันจะรุ่งจริงหรือเปล่า นี่เทพเลยนะ <laughs> อ่ะใส่มาถูกไหมเนี่ย ป๊าดอะไรจะโหดขนาดนั้น โอ้โหยอม โอ้โหสุดยอด เฮียจะโหดไปไหน อ่ะโอเค
ใช้การป้องกันนะ ยึดดาวได้แล้ว
งั้นผมทอยห้าแล้วกันเนาะ โอ้โหทอยห้าสิบเอ็ด <laughs> บ้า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 ไปแล้ว เหมือนจะโดนลายเขาเนี่ยต้องกันก่อนอะ ด่วนอีกแล้ว เทพเจ้าบินด่วนเหรอครับเนี่ย ด่วนกันรัวๆไปตัดก่อนนะต้องตัดก่อนนะเบิ้ลหกก่อนเบิ้ลหก อ่ะเก็บเบิ้ลไปทำไมเนี่ย จะโดนนะเนี่ยลายเนี้ย เจอเขาเบิ้ลสองเบิ้ลสองนี่หนักนะ ไม่ ไม่ไปเบิ้ลไปกันเนี่ย โอ้โห แม่งโคตรโหดเลยว่ะ <laughs> โอ้โห อะไรเฮียจะโหดขนาดนั้น เบิ้ลไปลูกพ่อเบิ้ลไปเบิ้ลไปเบิ้ลไปลูกพ่อเบิ้ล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  มีบินเฮียตอนเบิ้ลวันนี้ โอ้ย ดวน โอ้โหอะไรวะ ไปยังไง ต้องตัดก่อนนะเนี่ยโดนลายเนี่ย อุ้ย เกือบเกือบ เกือบไม่รอดอะ มิวจนนะต้องใส่ระฆัง ต้องกันลายอย่างเดียวโดนนะเจ็บอะ บินด้วยเว้ยเฮ้ย ด่วนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เทพเจ้าบินด่วนเหรอครับ ต้องไล่ตัดใหม่เลยเนี่ยลายเนี่ย ต้องตัดตั้งแต่ตรงเนี้ยอันตรายไม่ตัดอะ เออบินมาเหอะ เอ้ยน่าจะสร้างสามหลังว่ะ โอ้โหด่วนไม่ออกเลยอะ ถ้าตัดสามกับห้า ยาวๆไปดีกว่า โอ้ตัดแล้ววะเนี่ย แพงนะ นางฟ้า <laughs> สุดยอดเลยนางฟ้าไปแล้ว อ่ะ อย่างนี้งั้น ตัดแม่งให้หมดเลยแล้วกัน อ่ะเอาให้ไม่เหลือแล้วกันลายนี้ อ่ะ ตัดให้หมดครับลายนี้ น่าจะรอดเลยเนาะลายนี้ ไม่น่าจะโดน แต่หมวกเขาแม่งมาเยอะมาแรงว่ะ บินอีกแล้วอะไรวะ ดวนอีกเออกูยอม โอ้โหความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน มันจะโดนลายเอาเข้าวะเนี่ย
ดาวถูกยึดไปแล้ว double แปด
อืมอืมอืม อืม โดนแล้วครับอย่างนี้ดูรู้เลยว่าโดนแน่นอน อุ้ยต้องเบิ้ลสี่นะเนี่ย อ่ะ ถ้าเบิ้ลสองได้ป่าวะ เบิ้ลสองกูโดนเขาตัดอ่ะมันไปข้างหน้าดีกว่าเนาะ เดี๋ยวลองเบิ้ลสิบดูแล้วกัน โอ้โหเบิ้ลสิบสองตั้งงั้น บ้าไปแล้วเกม สิบเอ็ด โอ้ ติดคุกเย็ดแม่ <laughs> ทำไมกูไม่ได้บินเหมือนคนอื่น
สอง
โอ้โห อะไรวะ คนอื่นเขาเบิ้ลแล้วบินกันแล้วทำไมกูติดคุก สัตว์ เฮ้ย พอตัดไหมน่ะ อุ้ย คนอื่นบินกันน่ะ กูติดคุกอ่ะ อะไรอ่ะ <laughs> อ่ะยังยังดีครับ เขายังตัดเราไม่ได้ อือหือ อะไรเนี่ย โหดมาก โหดอะ ยอมรับว่าโหดครับ แคนนี้โหดจริง โอ้ออกมาเจ็ดหน่อยก็ได้ เฮ้ย สุดยอด งงกันสิท่างงกันสิ โดนว่ะ ต้องตัดก่อนอะ ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ นี่ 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 อ่ะ ตัดตรงนั้นนะครับ ข้างจิ้งจอกดีกว่า เพราะเดี๋ยวอาเทน่าเขาจะเบิ้ลสิบสองมาได้ อ่ะ ผมยังกลัวลายนี้อยู่เลยว่ะ เสียดายว่าบินด่วนไม่ออก งั้นผมไปกันลายก่อนแล้วกันนะครับ เอานี่แล้วกัน อ่ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลสี่แล้วก็สี่จบเกมนะครับ เขาตัดเราปะวะ เบิ้ลมาตัดเลยวะ ไม่ยอมเราจริงๆครับ โหดมากอะ <laughs> เดี๋ยวนี้ลีกเถื่อนขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ไปเอาข้างหน้าอีกซะงั้น ตายตายหนัก ขี้แตกแล้วครับ ตานี้ <laughs> แม่เจ้า เบิ้ลสี่อ่ะ เบิ้ลสี่อ่ะ ต้องเบิ้ลสี่อ่ะ เออแปดแปดยังดี ยังยังดี ยังดี ยังยังได้เมืองคู่อยู่ ยังพอจบได้อยู่อ่ะ อ่ะ โอ้ย อย่าบินนะ อย่าบิน ความอยู่ความหมายอยู่ที่ผมนะครับ คือง่ายๆเลยอะถ้าไม่ถ้าไม่ได้สี่ก็ต้องได้หกกับแปดอะเพราะฉะนั้นมีทางเลือกหมดครับ สี่หกแปดได้หมด โอ้ย โอ้ย สุดยอดครับ โอ้ ยกนิ้วให้เลย โหดมาก นิสัยดีด้วยครับ แถมเล่นเก่งด้วยอย่างเงี้ยนะครับ แคนคุณภาพจริง ขอชื่นชมแคนนะครับ แคน เอฟ เอส นะครับ ขอชื่นชมจริงๆ เล่นเก่งแล้วยังมีมียังไงอะ เขาเรียกว่าไงอะ เออเล่นเก่งแล้วยังไม่เกรียนอีกอะเออ ไม่เหมือนพวกอินโดแม่งแลบลิ้นอย่างเดียวเลย <laughs> แคนดีมีคุณภาพครับสุดยอด เล่นเอาซะผมเหนื่อยเลยลุ้นแทบตาย อ่ะ งั้นต่อกับอีกสักสองเกมแล้วกันเนาะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โหจินนี่ อ่ะ ผมบอกเลยนะครับ จินนี่ skill ยังไม่หาย bug นะครับ มันยัง bug อยู่นะครับ มันมีโอกาสทอยได้เรื่อยๆนะครับ เมื่อจะเมื่อจะจบเกมนะครับ คือ skill ไอ้เหี้ยนี่ยังโกงอยู่นะ บอกเลยว่ายังโกง จริงๆ <laughs> โอ้ ใช้ได้ครับ โหดมาก ต้องเปิดเก้าอย่างเดียวอะตรงเนี้ย เปิดเก้าเลย เปิดเก้า
ตาฉันแล้ว
อ้าวตาฉันนี่นะ เก้า อีเหี้ย หอกกูไปไหน เอออะแม่งหนักกว่ากูอีก <laughs> อ่ะ ต้องเปิดเก้าอะไรอย่างเงี้ย เปิดเก้าเลย สิบเอ็ดอ่ะ ไงดีวะ ให้ผมลองเบิ้ลสี่ดูไหม งั้นผมลองเบิ้ลสี่ดูแล้วกันเนาะ
ตาฉันแล้ว
อ่ะ เก็บเบิ้ลไว้ก่อนแล้วกัน งั้นผมเบิ้ลสี่ สวย
สี่ ใช้การป้องกันไม่นะ ยึดดาวได้แล้ว
อ้าวไม่ได้แฮะ บิน โอเค ผมจะเอาลายนะครับ บินด่วน อุ้ย ไปสกายเลยเว้ยเฮ้ย อย่าบินด่วนนะ ต้องเบิ้ลสี่อ่ะ เบิ้ลสี่อย่างเดียวแล้วก็ไปบิน เสียดายนะไม่มีบินไม่มีบินด่วน ถ้าบินออกน่าจะจบเกมได้อยู่ โอ้โห แน่นอนจริงๆครับ เออ เสียดายไม่มีบินด่วนอ่ะ ผมจะเล็งลายนี้อยู่นะครับ แต่เขาเบิ้ลมาตัดแล้ว สามหลังปะ ยังเสียวๆลายเขาอยู่นะเนี่ย <laughs> เย็ดโคตรโหดเลย เบิ้ลอีกครั้งหนึ่งติดคุกนะจ๊ะ <coughs> ผมเอาเกาะนี้ก่อนแล้วกัน
ตาฉันแล้วที่ต้องการเลย
อ่ะ โอเค
แบมกินอะไร ฮะ ฮะ ไม่หิว ไม่กินอะไรละ แน่ใจ ไอ้แบงค์ไปกินอะไรมา
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวที่ไหนร้านไหน ฮะอร่อยไหมนิว
อร่อย
เดี๋ยวไปเอาอะไรแล้วนะไปซื้ออะไรให้นะ
อร่อย
อ่ะ ลองสิบดูแล้วกันเนาะ
อะไรเหี้ย
<laughs>
นี่ไม่ลืมเลยเนอะ แม่
อ้าว ได้บินอยู่
ตังค์นี่จะเอาอย่างเดียว
ด่วนไม่ออก
เอา แล้วเอาไปซื้อที่ใส่พระธาตุไป ห้าร้อยสี่ร้อยห้าสิบใช่ไหม
ซื้อทำไมอ่ะ
พระธาตุ
ต้องเบิ้ลสองละ
ของวิเศษ
เบิ้ลสอง
แล้วป่ะ
อุ้ย ตัดก่อน ตัดก่อน สิบ เอาบินซะงั้น อ่ะ ตอนนี้น่าจะชนะแล้วนะครับ เฮ้ย เป็นไง เจอคู่ทีมเทพไปหน่อย เทพกับเทพมาเจอกันครับ มีหรือจะแพ้ แต่ก็ไม่แน่ ถ้าเขาตัดได้ <laughs> อ้าว บินคู่นะก็น่าจะชนะนะ โอเคครับ ชนะ เรียบร้อยครับ อ่ะ มาเบาสองเกมแล้วกันนะครับ โอเค อ่ะ น่าจะพอหอมปากหอมคอกันแล้วเนาะสำหรับสองเกมนี้เนาะ อ่ะ ก็คอมเมนต์ติชมใต้วิดีโอเลยนะครับ จะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ อ่ะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ